สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เลิฟลี่จะพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เริ่มจากต้มน้ำซุปก่อนเห็นไหม น้ำซุป เสร็จแล้วเราก็มาลวกเส้นกันค่ะ วันนี้จะกินเส้นเล็ก ใส่ถั่วงอกลงไปลวกด้วย มากน้อยตามใจชอบนะคะ น้ำเราจะน้อยไปแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป พริกไทย น้ำมะนาว เราไม่มีน้ำส้มค่ะ เนื้อลวก วันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดนะคะ ต้นหอมหั่นลงไป เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำซุปลงไปค่ะ วันนี้เครื่องปรุงเราไม่ครบเหมือนที่เมืองไทยนะคะ เมืองไทยมีทุกอย่างเราก็ทำเท่าที่เรามีค่ะ อย่างเช่นถั่วป่นเราก็ไม่มี เราก็ไม่ใส่ น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่พริกป่น ใส่น้ำปลาตามใจชอบนะคะ แต่เลิฟลี่ไม่ชอบกินหวานค่ะ ไม่ใส่น้ำตาล ก็เสร็จแล้วเราจะหม่ำกันแล้วนะ มากินกันเลยค่ะ วันนี้เห็นแค่ครึ่งหน้าค่ะ เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไป ใช้มือหนึ่งจับ มือหนึ่งจับมือถือ แล้วก็กิน <laughs> ก็เลยได้แค่นี้แหละค่ะ ไว้รอบหน้าก่อนนะ จะกินให้เห็นเต็มๆหน้าเลย ไม่ต้องให้เห็นเต็มหน้าก็ได้หรอกค่ะ เห็นแค่นี้แหละ พอสวยๆงามๆ <laughs> อร่อยจริงๆนะเนี่ย ดูสิลูกชิ้นคำโตๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ทำก๋วยเตี๋ยวให้กินวันนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ไม่มีอะไรทำค่ะ ออกไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ โควิดระบาดนะคะ ทำก๋วยเตี๋ยวกินที่บ้านค่ะ รีแลกซ์ รีแลกซ์ ค่ะ วันนี้เราไม่มีการเรียนการสอนนะคะ อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆ ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนานแล้ว เนี่ยดูสิ เนื้อสด อ้ำ อื้อหือ สุดยอดเลย วันนี้กินเต็มที่เลยนะคะ นี่เห็ดหอม อ้ำ กินเข้าไป อุตส่าห์ไม่กินแป้งมาสองวัน วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวไปสองชาม <laughs> อันนี้ชามแรกค่ะ อันนี้ชามแรก แต่คิดไว้ว่าจะต้องกินสองชามค่ะ เพราะว่าเราต้องเบิ้ล มันอร่อยไง อืม นี่ชามแรกใกล้จะหมดแล้ว เราก็จะนั่งพักก่อนแล้วสักสิบนาทีเราก็จะไปทำชามที่สองมากินอีก แล้วตอนเย็นเราก็ไม่กินนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย